ดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องป้อมรถมือสองจากร้านปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ อันนี้เป็น EP 18 นะคะ ตัวนี้เป็นคันนี้เราจะมานำเสนอในส่วนของรถเพลาลอยนะคะ คันนี้เป็น Revo 2.8 นะคะ ตัว Single Entry คอกเป็นคอกเพลาลอยนะคะ ปี 2020 ค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 629,000 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นรถคอกเพลาลอยนะคะ อันนี้เป็นหน้าดัดแปลงเราเปลี่ยนเป็นหน้าหมูป่าให้แล้วนะคะ ไมล์คันนี้น้อยมากค่ะ ไมล์อยู่ที่ 48,000 เท่านั้นเองนะคะ นี่หน้าหนูหมูป่าหล่อๆเลย ตัวนี้เราเปลี่ยนล้อเป็นล้อแม็กให้นะคะ ลูกค้าสามารถที่จะเปลี่ยนลายแม็กได้นะคะ เรามาดูในส่วนของตัวเพลาลอยนะคะ ตอนนี้เป็นเพลา PCTY ค่ะ เป็นล้อกระทะนะคะ จาก มาดูด้านหลังตัวรถกันเลยค่ะ ดูช่วงล่างกันนะคะ นี่ ตัวนี้เสริมโช้คให้เลยนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ แอดไลน์ป้อมเข้ามาเลยนะคะ ที่เบอร์ 0909230877 นะคะ กดติดต่อป้อมได้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 629,000 บาทเท่านั้น ลูกค้ามีเครดิตทำฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ